ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่ชอบกินแกงปลาดุกมากๆเลย วันนี้มาทำปลาดุกคั่วยี่หร่าครับ เริ่มตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้นะครับ ตามด้วยกะปิหวานอีก1ช้อนชานะครับ ลงไปคนทุกอย่างให้ละลายให้หมดเลยครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นพริกแกงของภาคกลางก็ได้นะครับ ผมมีพริกแกงใต้ติดอยู่นะครับ ก็เลยนำมาทำซะเลย ตามด้วยหางกะทิอีกครับ ส่วนผสมไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ผมได้สรุปไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยครับ วันนี้ใช้อยู่ 500 กรัมนะครับ
ไม่ต้องของแพง ขอแค่ใจรัก กับเกียรตินี่แหละ
กดๆเนื้อปลาดุกเขาให้โดนความร้อนให้หมดนะครับ แล้วก็พยายามอย่าไปคนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาวหมด เมื่อปลาดุกของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มปรุงรสชาติโดยผงปรุงรส1ช้อนชาครับ น้ำตาลมะพร้าวอีก1ช้อนชาครับ
มันยุ่งยากเปิดข้าวหมดหม้อแล้วจะอยากลองหัดปรุงหัดชิมหัดหั่นสักวันจะเก่งกินเองได้ทุก
คนทุกอย่างให้ละลายหน่อยนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลมะพร้าวนะครับ อย่าให้เขาเกาะตัวกันเป็นก้อนอยู่นะครับ เนื่องจากพริกแกงใต้เนี่ยมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ผมเลยไม่ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่าลงไปเลยครับ นี่แหละครับ ตัวเด็ดเลยครับ กลิ่นเขาหอมมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ ดูสิครับ สีสันเข้มข้นมากๆ เนื้อปลาดุกนี่เป็นชิ้นๆแน่นๆมาอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เห็นแล้วนึกถึงข้าวสวยขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ พริกแกงใต้เนี่ยเขาง่ายอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ ผมแทบไม่ปรุงอะไรมากเลยนะครับ รสชาติเนี่ยมันจะ พริกแกงใต้เขาจะแรงร้อนแรงอยู่แล้วนะครับ เข้มข้นอยู่แล้ว ก็ลองทำตามกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นแกงใต้ที่อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ข้าวหมดหม้อได้แน่นอนครับ